สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Silent Forest การกรีดร้องที่ไร้เสียง เมื่อโรงเรียนที่ไม่ใช่บ้านหลังที่สองที่ให้เราพักพิงได้อย่างสบายใจอีกต่อไป เรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนนี้ เขามีชื่อว่าจางเฉิน กำลังทำการวิ่งไล่หวดลุงแก่คนหนึ่งอยู่ สักพักก็มีตำรวจเข้ามาห้ามเอาไว้ และนำตัวจางเฉินไปที่โรงพัก ตำรวจพยายามพูดคุยกับเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจางเฉินจะไม่ค่อยเข้าใจ เพราะจางเฉินนั้นหูหนวก ทำให้การสื่อสารพูดคุยกันลำบากมาก ด้วยความที่ตำรวจเหมือนจะไม่ชอบจางเฉินที่เป็นเด็กผิดปกติ ทำให้เวลาที่จางเฉินพยายามสื่อสารอะไรไป ตำรวจก็นิ่งเฉยสักพักคุณครูของจางเฉินก็มาหาที่โรงพักและมาช่วยเป็นล่ามให้ จางเฉินก็พยายามบอกว่าเขานั้นโดนลุงแก่ๆขโมยกระเป๋าเงินไป เขาโกรธมากเลยวิ่งตามไปหวด พอพูดจบตำรวจก็พูดขึ้นมาว่า แต่ที่ฟังจากคุณลุง เขาบอกว่าเขาเจอกระเป๋าและกำลังจะเอาไปคืนเจ้าของ แต่โดนเด็กคนนี้เข้ามาหวดซะก่อน เลยทำให้เขาต้องวิ่งหนีไปพอครูหวังได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า ถ้างั้นอาจจะเข้าใจผิดกัน ขอโทษด้วยนะครับ ตำรวจก็ให้อภัยและไม่เอาโทษอะไร แล้วทั้งคู่ก็เดินออกมาด้วยกัน จากนั้นครูหวังก็พาจางเฉินกลับมาที่โรงเรียนที่ครูหวังเป็นคนดูแลอยู่ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนของเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหูหนวก ตาบอดต่างๆนานา เหมือนกับจางเฉิน จางเฉินที่เห็นเพื่อนๆดูเป็นกันเอง ทุกคนดูเท่าเทียมกันหมดในที่แห่งนี้ มันทำให้เขารู้สึกใจฟูขึ้นมา เพราะยังมีโลกอีกใบที่เขาคิดว่าสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายใจจากนั้นจางเฉินก็ได้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงเปิดเทอม เขาได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูน่ารักยิ้มแย้มมาก เธอคนนี้มีชื่อว่าเป่ยเป่ย และดูเหมือนว่าจางเฉินจะแอบชอบเธอเข้าให้ซะแล้ว วันต่อมาจางเฉินก็เอาแต่เฝ้ามองเป่ยเป่ยตลอดเวลาคอยดูอยู่ห่างๆ พอถึงคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ จางเฉินก็สังเกตเห็นว่าเป่ยเป่ยมีท่าทางแปลกๆ เขาเลยเดินไปถามเป่ยเป่ยว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เป่ยเป่ยก็หันมาตอบว่าฉันกำลังฝึกกั้นหายใจน่ะ แล้วทั้งคู่ก็ได้คุยเล่นกันพอตกดึกจางเฉินที่นอนไม่หลับ เขาหันไปเห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ที่ริมห้อง เขาตัดสินใจเดินไปดู แล้วก็ได้พบกับเป่ยเป่ยที่ส่องไฟฉายทักทายอยู่ เป่ยเป่ยได้ชวนจางเฉินไปนั่งเล่นที่ริมสระน้ำกัน พอไปถึงจางเฉินก็ถามกับเธอว่าทำไมเมื่อกี้ไฟถึงติดติดดับดับหรอ เธอก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก เพื่อนๆเล่นกันในห้องน้ำน่ะ พูดจบเป่ยเป่ยก็ถอดชุดและกระโดดลงน้ำ เธอบอกว่าที่ฝึกกั้นหายใจก็เพราะว่าฝึกว่ายน้ำนี่แหละวันต่อมาจางเฉินและเพื่อนๆกำลังนั่งรถเพื่อกลับหอพักกัน ระหว่างทางจางเฉินก็ได้หันไปเห็นการแสดงงิ้ว เขาก็คิดได้ว่าจะชวนเป่ยเป่ยมาดู จางเฉินก็ลุกขึ้นและเดินไปหาเป่ยเป่ยแต่ก็ไม่เจอเธอ พอหันไปหลังรถ จางเฉินก็พบว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรกันสักอย่าง แถมเอาผ้าปิดกันเอาไว้ด้วย พอเดินไปถึงเบาะหลังรถ เขาก็ถึงกับช็อก เพราะสิ่งที่เห็นอยู่นั้นก็คือเป่ยเป่ย เธอกำลังโดนพวกผู้ชายกลุ่มหนึ่งสปาเดเฮ่อยู่ จางเฉินทั้งตกใจและทำอะไรไม่ถูก เขาตัดสินใจที่จะเงียบและเดินกลับมา ตกดึกเขาก็ได้มานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น จางเฉินพยายามเข้าไปส่องเฟซของเปยเปยแต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเช้าวันต่อมา จางเฉินที่มาถึงโรงเรียนก็แปลกใจที่เห็นเปยเปยวิ่งเล่นเตะบอลอย่างสนุกสนานกับพวกผู้ชายกลุ่มนั้น เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน จางเฉินเห็นแบบนั้นเขาก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น สถานที่แห่งนี้มันเริ่มไม่น่าอยู่แล้ว และเขาก็มีท่าทางแปลกๆไป พวกผู้ชายกลุ่มนั้นที่เห็นว่าท่าทางของจางเฉินแปลกๆ มันก็รู้สึกได้ว่าถ้าปล่อยไปอาจจะเกิดปัญหาแน่ๆ ตกดึกพวกมันก็ลากจางเฉินออกมาเพื่อทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่ทันไรเสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นทำให้พวกมันตกใจและวิ่งหนีไป ซึ่งคนที่กดสัญญาณก็คือเป่ยเป่ยนั่นเอง เธอเป็นห่วงและกลัวว่าจางเฉินจะโดนอะไรเข้า จากนั้นทั้งสองก็พากันมานั่งคุยกันริมสระ จางเฉินก็ถามเป่ยเป่ยว่าทำไมเธอถึงยอมพวกนั้น แถมยังทำดีกับพวกมันอีก เป่ยเป่ยก็ตอบว่าฉันก็ไม่ชอบหรอกที่โดนทำแบบนั้น แต่ถ้าในชั่วโมงเรียนหรือที่โรงเรียนพวกเขาก็เป็นคนดีนะ จางเฉินได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโกรธมากที่เป่ยเป่ยไม่เอาเรื่องอะไรพวกนั้นเลย เขาบอกเป่ยเป่ยว่าจะไปฟ้องครูให้ แต่เธอก็ห้ามเอาไว้และพูดว่ามันไม่ช่วยอะไรหรอก เพราะไม่อย่างนั้นพวกนั้นก็จะเลิกคบกับนาย จางเฉินก็ตอบว่าช่างหัวพวกมันสิ เป่ยเป่ยก็บอกอีกว่าห้ามฟ้องเด็ดขาด ฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในโลกที่ไม่มีเพื่อนอีกแล้ว ฉันยอมโดนและอยู่แบบนี้ดีกว่า และเป่ยเป่ยก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเหมือนเดิมจนวันหนึ่งจางเฉินที่เริ่มรับไม่ได้ เขาก็จูงมือพาเปยเปยไปหาครูหวัง เพื่อบอกเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่เปยเปยก็ไม่ยอมบอก ครูหวังก็พยายามพูดกล่อม จนเปยเปยยอมพูดออกมา ซึ่งต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด จริงๆแล้วมันเกิดจากครั้งแรกที่เธอโดนพวกผู้ชายกลุ่มนี้สปาเดเฮ เธอพยายามจะไปบอกครูอีกคนนึง แต่ครูคนนั้นก็เหมือนจะไม่สนใจ และพูดแค่ว่าพวกเธอเล่นกันไม่ใช่หรอ พอเปยเปยได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้เธอไม่อยากจะบอกเรื่องนี้กับใครอีก เพราะเธอคิดว่าคงไม่มีใครช่วยอะไรเธอได้ ครูหวังที่รับรู้เหตุการณ์ในครั้งนี้ เขาก็พยายามไปบอกกับครูใหญ่ แต่ครูใหญ่ก็พูดแค่ว่า ถ้าเรื่องนี้มันดังออกไป โรงเรียนของเราจะเป็นยังไง อยากให้โรงเรียนของเราเสียชื่อเสียงหรอ ครูหวังได้ยินแบบนั้นก็เดินหนีออกมาตัดภาพมาที่ครูหวัง เขาได้ตั้งกรรมการสอบสวนนักเรียน และพบว่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว เด็กหลายๆคนถูกกระทำโดยที่ไม่ยินยอม ทั้งทางใจและร่างกาย หลายคนเจ็บปวดและไม่มีทางออก บางคนก็กลัวว่าถ้าบอกไปแล้วจะไม่มีใครช่วยได้ เพื่อนจะเลิกคบ ทำให้หลายคนต้องเก็บมันไว้คนเดียวด้วยความขมขื่นหลังจากที่สอบสวนเสร็จ พวกรุ่นพี่ก็ตามมาเก็บจางเฉินถึงห้องเรียน เพราะจางเฉินเป็นคนที่ไปบอกครู ทำให้พวกเขาต้องโดนสอบสวนไปด้วยตกเย็น จางเฉินตัดสินใจหนีออกมาจากโรงเรียนที่ขมขื่นแห่งนี้ และชวนเปยเปยไปดูหนังด้วยกัน แต่ดูไปได้สักพักก็มีคนเข้ามาบอกว่าพวกเขาทั้งสองนั่งผิดที่ จางเฉินกับเปยเปยก็พยายามอธิบาย แต่ด้วยความที่เป็นภาษามือทำให้การสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ และได้มีปากเสียงกัน จนคนทั้งโรงหนังเริ่มไม่พอใจ ทำให้ทั้งคู่ต้องออกจากโรงหนังไป พวกเขาทั้งสองรู้สึกว่าโลกภายนอกนั้นมันก็ไม่ได้แตกต่างจากในโรงเรียนเลย เพราะข้างนอกนี้มันไม่มีใครอยากต้อนรับคนอย่างเธอ เธอยอมอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีเพื่อนในโรงเรียนยังดีสักกว่า แล้วเปยเปยก็เดินจากไป ตัดภาพมาที่เป่ยเป่ย เธอได้มาขอให้ครูหวังไปขออาม่าให้เธอกลับไปโรงเรียนอีกครั้ง ครูหวังก็ได้ไปขอให้ แต่อาม่าที่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ยอมให้ไป ส่วนทางของจางเฉิน เขาก็มาขออากงของเป่ยเป่ยให้ แต่อากงก็ไม่สนใจ สักพักจางเฉินก็มีปากเสียงกับคนขายของในตลาด แต่ด้วยความที่จางเฉินไม่รู้ภาษา อากงก็เลยเข้าไปคุยให้ พอเคลียร์เสร็จ อากงที่เห็นถึงความตั้งใจของจางเฉิน เขาก็เลยยอมที่จะคุยด้วย จางเฉินก็เลยบอกกับอากงว่า ผมสัญญาว่าจะดูแลเป่ยเป่ยเอง ให้เป่ยเป่ยกลับไปเรียนเถอะครับ อากงที่เห็นถึงความพยายามของเขาก็ใจอ่อน ยอมให้เป่ยเป่ยไปโรงเรียนได้วันต่อมา พวกรุ่นพี่ก็จับจางเฉินไปที่ห้องดำ และบังคับให้จางเฉินอมปิกาจูของรุ่นน้อง พร้อมกับบอกว่าถ้าจางเฉินยอมทำ พวกมันจะเลิกยุ่งกับเปยเปย ด้วยความที่จางเฉินเป็นห่วงเปยเปยมาก เขาเลยจำใจที่จะทำมันลงไป ด้วยความที่ฝืนตัวเองจนแทบอยากจะตะโกนออกมาตัดภาพมาที่ผอ.หลังจากที่มีข่าวเสียในโรงเรียน ผอ.ก็ออกมารับหน้ากับนักข่าวต่างๆที่มาทำข่าวและเวลาก็ได้ผ่านเลยไป จนถึงวันจบการศึกษา ผอ.ได้เชิญพวกศิษย์เก่าเข้ามาเป็นแขกในพิธีนี้ด้วย ไอ้รุ่นพี่ที่นั่งอยู่ อยู่ดีๆมันก็มีท่าทีแปลกๆ และมันก็เดินมาลากเปยเปยไปที่ห้องน้ำ มันได้จัดหนักเธออีกครั้งจนสภาพดูไม่ได้ ครูหวังและจางเฉินที่รู้เรื่องก็แทบใจสลาย เพราะสัญญากับอาม่าอากงไว้ว่าจะดูแลเธออย่างดี จางเฉินเห็นแบบนั้นเขาก็โกรธมากๆ จนควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขาวิ่งเข้าไปหวดไอ้รุ่นพี่ที่ทำเปยเปยจนเละครูหวังมาเยี่ยมรุ่นพี่ที่โรงพยาบาล ครูพยายามถามว่าใครเป็นคนทำ แต่ไอ้รุ่นพี่มันก็ไม่ยอมตอบ เหมือนว่ามันจะต้องกลับไปเอาคืนแน่ๆ วันต่อมา ไอ้รุ่นพี่มันก็ปล่อยคลิปที่จางเฉินอมปิกาจูรุ่นน้องออกมา ทำให้จางเฉินโดนเรียกพบผู้ปกครอง พอแม่ของเขามาถึงก็รับไม่ได้ที่ลูกตัวเองทำแบบนี้ลงไป ทางฝั่งของเปยเปยก็ไปขอร้องให้รุ่นน้องไปช่วยพูดให้ ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไง แต่ไอ้รุ่นน้องมันก็ไม่ยอม เพราะกลัวว่าจะโดนรุ่นพี่เล่นเหมือนกันระหว่างที่จางเฉินกำลังอธิบายเรื่องทั้งหมดให้แม่อยู่ เปยเปยก็ส่งข้อความมาหาว่าเธอกำลังจะไปที่คลินิกเพื่อทำอะไรบางอย่าง จางเฉินก็เป็นห่วงมาก กลัวว่าเปยเปยจะทำอะไรไม่ดี เขารีบวิ่งไปตามครูหวังให้มาเป็นเพื่อน ทั้งสองคนวิ่งตามหาคลินิกที่เปยเปยไป แต่ก็ไม่พบระหว่างที่หากันอยู่ จางเฉินก็โดนรถเฉี่ยวเข้าให้ ทำให้เขาหมดสติไป พอตื่นขึ้นมา จางเฉินก็รีบถามครูว่าเปยเปยเป็นยังไงบ้างแล้ว ครูหวังก็ตอบแค่ว่ายังหาไม่เจอเลย แต่คลินิกที่เปยเปยไปมันเป็นคลินิกเถื่อนแน่ๆ เปยเปยกลัวว่าถ้าโดนเพื่อนทำแบบนั้นอีกเธอจะท้อง เธอเลยจะไปตัดมดลูกออก จางเฉินได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจจนบอกไม่ถูก เขาร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้น จางเฉินรู้สึกได้ถึงเปยเปยที่ต้องแบกรับเรื่องทั้งหมดไว้เพียงคนเดียวจางเฉินกลับไปที่โรงพยาบาลด้วยความโมโห พร้อมกับถือค้อนคู่ใจมาด้วย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะทำมัน ภาพที่เขาเห็นตอนนี้ก็คือ ไอ้รุ่นพี่มันกำลังจะกรีดตัวเอง จางเฉินได้รู้ความจริงทั้งหมดจากกล้องวงจรปิด ว่าไอ้รุ่นพี่คนนี้มันก็เคยโดนทารุณมาก่อนเหมือนกัน จากฝีมือครูสอนศิลปะคนเก่า เลยทำให้มันกลายเป็นคนแบบนี้ วันต่อมาจางเฉินมานั่งที่โรงอาหาร เขาได้นั่งคิดทบทวนกับตัวเองถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และจางเฉินก็ได้เห็นว่าแต่ละคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้ ต่างคนต่างพยายามใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข บางคนพยายามฝืนตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับและมีเพื่อนจากนั้นจางเฉินก็ได้เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาให้ครูหวังดู เพื่อช่วยรุ่นพี่คนนี้ให้พ้นทุกข์จากที่นี่สักที เผื่อว่ามันจะทำให้สังคมในโรงเรียนนี้ดีขึ้นได้บ้าง ครูหวังที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบไปบอกกับผอ.แต่ก็เหมือนว่าผอ.จะรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากแค่บอกให้ครูคนนี้เกษียณออกไปเฉยๆ และผอ.ยังพูดต่ออีกว่า ฉันทำทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกล้องวงจรปิด หรือทำห้องน้ำให้มิดชิด นายก็รู้ว่าครูคนนั้นมันมี backup ใหญ่แค่ไหน ครูหวังที่ได้ยินแบบนั้น ด้วยความที่มีจรรยาบรรณของครูเต็มเปี่ยม เขาก็พูดขึ้นมาว่าคุณเป็นครูได้ยังไง ไม่เคยคิดจะเข้าใจนักเรียน ครูแค่กลัวโรงเรียนเสียหาย แต่ไม่ได้ใส่ใจหรือพยายามที่จะเข้าใจนักเรียนเลยแม้แต่น้อย ขนาดภาษามือ ผมยังไม่เคยเห็นครูคุยกับเด็กๆเลย จากนั้นครูหวังก็เดินหนีไปตัดภาพมาที่ครูหวัง ได้เดินมาหารุ่นพี่ที่รักษาตัวอยู่ ครูหวังก็ได้ถามรุ่นพี่ว่าที่เธอทำเปื่อยๆวันนั้น เพราะเห็นว่าไอ้ศิษย์เก่าคุณครูคนนั้นมาที่โรงเรียนในวันจบการศึกษาใช่ไหม เธอแค่รู้สึกกลัวและอึดอัด เลยอยากจะระบายคืนกับใครสักคนใช่ไหมล่ะ รุ่นพี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนปลดล็อกกับเรื่องที่ค้างคาใจในหัวใจมาตลอดหลายปี มันก็พูดขึ้นมาว่าผมผิดหรอ ทำไมผมถึงต้องมาโดนอะไรแบบนี้ตลอด ห้าหก ปี แต่บางทีผมก็รู้สึกคิดถึงเขาเวลาที่เขามาโรงเรียน หรือผมเป็นโรคจิตหรือเปล่า เมื่อวานเขาก็มาหาผมที่โรงพยาบาล ครูหวังก็เลยถามว่าแล้วเขาได้ทำอะไรเธอหรือเปล่า ไอ้รุ่นพี่มันก็ร้องไห้ออกมาและพูดว่าเปล่าครับ แต่ผมเองที่เป็นฝ่ายไปนัวเนียเขา นี่ผมเป็นโรคจิตจริงๆใช่ไหม ตอนนี้ผมสับสนไปหมดว่าผมยังมีคุณค่าอยู่หรือเปล่าครูหวังก็พยายามปลอบและบอกว่านายปกติดี แต่สังคมต่างหากที่มันโหดร้ายกับนาย ไอ้พวกผู้ใหญ่ชั่วๆต่างหากที่มันทำให้นายเป็นแบบนี้ จากคนที่เรียนเก่งเป็นมิตรกับทุกคน นายยังมีคุณค่าในตัวเองเสมอ กลับตัวกลับใจใหม่แล้วเดินต่อไปนะตัดภาพมาที่จางเฉินกับเป่ยเป่ย หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา ทั้งสองคน หลังจากที่รู้ความจริงของไอ้รุ่นพี่คนนั้น ก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องอะไร และทั้งคู่ก็พยายามสร้างสังคมที่ดีขึ้นมาแทน ซึ่งทุกคนเท่าเทียมและให้เกียรติกัน จนโรงเรียนแห่งนี้กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง แต่ทางฝั่งของไอ้รุ่นน้องที่โดนเรื่องร้ายๆจากรุ่นพี่ที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้เขากลายเป็นปีศาจคนต่อไปก็ได้ ถ้าหากทุกคนละเลยและมองไม่เห็นเขาแล้วหนังก็ได้ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราว The Silent Forest นี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า บ๊ายบาย